มาซาเนมิ บาคลั่งครับผมช็อตบาลาคลั่งตึกๆโอ้โหคีรานาวทุกคนแล้วขออีกรอบนึงคีรานาวอีกรอบไหมปับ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 แรงครับผมเกือบหายอีกรอบนึงโอ้โหกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับที่ผมปั้นตัวละครโคตรนานนะฮะเกือบเดือนได้สำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะกว่าจะเป็นคลิปนี้ได้นะครับผมคลิปเดียวที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมแต่ผมปั้นมา1เดือนเต็มๆนะทุกคนนะตัวละครตัวนั้นนะครับผมก็มีชื่อว่าชินาซึงาวะซาเนมินะครับผมเสาหลักวายุนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้ผมได้ทำขึ้นเป็นดาวลุงเป็นที่เรียบร้อย1ดาวแบบจุกๆเลยนะครับพลังตอนนี้อยู่ที่ 670,000นะทุกคนนะโอ้โหไม่ต้องสืบนะครับตอนนี้ได้เป็นตัวละครหลักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาแปล skill ให้หมดเลยละกันนะครับผมแต่ skill มันเนี่ยอ่านยากแล้วเข้าใจยากมากๆเลยละกันถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะทุกคนนะ และผมต้องขอบอกก่อนละกันนะครับก่อนที่จะไปรีวิวมันนะตัวละครตัวนี้ผมเอามาแทนตัวละครเคียวจูโร่นะครับร่าง damage นะครับผมตัวละครตัวนี้เราปั้นมาทำไมนะฮะโอเคแล้วพูดตรงๆนะครับผมเบื่อนะครับผมเบื่อเคียวจูโร่แล้วนะครับผมเบื่อตัวละครกิยูตัวเก่าๆแล้วนะครับผมเลือกที่จะปั้นซานิมิขึ้นมาเล่นนะฮะแต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนนะบางครั้งเขาก็เป็นตัวละครแบก dungeon ผมได้เหมือนกันนะครับผม PVE เขาทำ damage ได้โหดมากๆเลยนะครับผมแต่ PVP อาจจะโดนแย่งซีนนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ค่อยมี debuff สักเท่าไหร่นะพูดตรงๆเลยละกันมาเรามาเริ่มรีวิวที่ skill แรกกันก่อนเลยละกันนะครับผม skill นี้นะครับผมใช้งานครั้งแรก cooldown 4 รอบนะครับผมอัพถึงเลเวล3แล้วนะครับผมทำการโจมตีศัตรูทุกตัวละคร 115% นะครับผมโดนทุกตัวละครนะครับซึ่งยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผม skill นี้นะครับผมจะเป็นการลดเกราะฝ่ายตรงข้าม 30% เป็นเวลา2 turn ด้วยกันนะครับผมและหลังจากที่เขาโจมตีเสร็จปั๊บนะครับผมเขาจะเพิ่ม skill buff ให้กับตัวเองนะครับผม buff นี้ขออนุญาตเรียกเป็นว่าพายุแห่งความตั้งใจสูงสุดนะครับผมซึ่ง buff นี้คืออะไรคือจะเป็นการที่อัตรา critical เพิ่มให้ตัวเอง 5% นะครับผมสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด3ครั้งนะครับผมลิ้นพันนิดนึงโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมโจมตีได้ buff ให้ตัวเองแล้วก็ให้ debuff ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสำหรับ skill แรกต่อไป skill ที่2นะครับผมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 35% นะครับผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 20% ความเร็วเพิ่มขึ้น 40 หน่วยนะครับผมตัวละครซาเนมินะครับผมเหมือนเริ่มเกมมานะครับเขาจะได้รับ buff นะครับผมก็คือ buff นี้เลยนะครับเจตนาของดาบนะครับถ้าเจตนาของดาบเนี่ยผมถึง 5 ครั้งเข้าไปนะครับเขาจะกินดาบตัวเองนะครับแล้วก็จะแจก buff ให้กับตัวเองก็คือ buff โล่นะครับนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งผมเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้ damage ได้อย่างเดียวเว้ยสามารถเอามายืนแทงได้ด้วย ผมเลยเอาตัวละครตัวนี้มายืนแทงด้วยนะครับผมซึ่งเป็น combo เคียวจูโร่ทีแจกโล่ที 2-3 โล่เลยนะครับผมโอ้โหแจกโคตรมันนะครับผมสำหรับซาเนมินะฮะซึ่งโล่ของเขานะครับผมจะเป็นการที่ 20% ของ HP ของตัวเองนะครับผมผมรู้สึกว่าโล่มันเนี่ยก็มาแทงให้กับเราได้เหมือนกันนะครับผมโอเคประมาณนั้นเนาะต่อไป skill ที่3นะครับผมเราจะไปไวกันนิดนึงทำความเสียหายใส่ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวละครนะผม 400% นะครับผมนี่เลยตามนี้นะครับและหลังจากที่เขาใช้ skill นี้เสร็จนะครับผมเขาจะได้รับ buff นะครับผมก็คือ buff ตรงนี้เลยนะครับผม buff มุมขวาของเรานะครับผมก็เป็นการที่เขาตีไม่สนใจพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม 50% เลยนะครับผมแบบจุกๆเลยผมรู้สึกว่าโอ้โหน่าจะแรงพอสมควรนะครับซึ่งเหมือนว่าถ้าตัวละครตัวนี้มี buff อยู่แล้วอ่ะ3 buff นะผมคือ buff ไอเนี้ยทุกคนอัตรา critical เนี่ยมันเขาจะ skill ได้ใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำนะครับผมถ้าผมเข้าใจผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมต่อไป skill สุดท้ายซึ่ง skill นี้นะครับผมเป็น skill passive นะครับก็เป็นเหมือน skill ที่แจก debuff ให้กับเป้าหมายละกันทุกการโจมตีนะผมจะเป็นการแจกพายุนะครับผมทอร์นาโดตรงนี้นะครับผมมีทั้งแรงดันลมนะครับผมแล้วก็ super cyclone นะครับผมก็จะเป็นเหมือนการที่ลดอัตราการต่อต้านความรุนแรงนะครับผม 5% นะครับเหมือนจะเป็นแบบตัวละครสายแท้งแหละที่แบบว่าชอบมีสถานะที่แบบว่ากัน damage แรงๆอ่ะตัวละครนี้เอามาแก้ทางได้อยู่นะครับผมซึ่ง skill ก็มีประมาณนี้แหละ อันนี้พยายามย่อให้สุดๆแล้วนะเพราะว่า skill มันอ่านโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิโอ้โหคือแบบ เรียงความหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เยอะไม่ไหวนะทุกคนนะโอเคซึ่งเดี๋ยวเรามาดูของกันต่อครับนี่แค่รีวิว skill เนี่ยหลายนาทีแล้วเนี่ยตอนนี้ซึ่งของนะครับตอนนี้ยังเป็นของเคียวจูโร่อยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นธาตุลมนะครับผมวายุเนาะซึ่งบอกเลยว่ากว่าจะเปลี่ยนได้นี่น่าจะหลายเดือนพอสมควรเพราะมันใช้ของเยอะนะครับโอเคของหินนะครับผมก็จะเป็นความเร็วให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ครับผมฝั่งขวานะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% 2 turn นะครับผมต่อไปหินศิลาอันที่2ครับถ้าเราทำ damage นะครับผมใส่ 28% นะครับผมจะมีโอกาส 30% นะครับ stun เป้าหมายได้1 turn นั่นเองฝั่งขวานะครับจะเป็นการที่ถ้าเราโจมตีปกตินะครับมีโอกาส 60% ที่จะโจมตีใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าเราติด critical อะไรประมาณนั้นเลยต่อไปครับผม skill สมุดนะครับผมของเราจะใส่เป็นมีโอกาสโจมตีได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับอันนี้จะใกล้ถึงเลเวล2และน่าจะแรงพอสมควรนะครับผมอันนี้เพิ่งถึงเลเวล10นะครับตอนนี้หาผงทองทองมาอัพให้มันอยู่นะโอเคซึ่งระบบ rune ก็เอาของเขามาเหมือนกันสำหรับเคียวจูโร่เลยก๊อปมาเหมือนกันนะครับเอามาหมดทุกอย่างเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวซาเนมิเสาหลักวายุกันเลยละกันนะครับผมคลิปจะได้ไม่แบบยาวเกินไปนะทุกคนนะมาเริ่มรีวิวคนพลังน้อยกว่าเหมือนเดิมแล้วก็ไปเจอคนที่พลังมากกว่าเหมือนเดิมเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมทุกคนดูโล่ของเขาซะก่อนนะผมมี3โล่แบบจุกๆนะครับผมแล้วก็โจมตีไปเลยนะครับผมตอนนี้ติดโล่อยู่นะครับฝ่ายตรงข้ามทุกทีมนะครับตอนนี้มีโล่อยู่แล้วนะผมหนามากๆซึ่งแผนผมจะเล่นเป็นแบบเอาซาเนมิมายืนหน้านะครับอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นเลยเพราะเขามีแจกโล่ให้ตัวเองนะครับคือโคตรอึดอะถ้าพูดตรงเลยอึดมากๆนะครับผมโจมตีเท่าไหร่แบบไม่ตายนะครับแต่ข้อเสียเลยนะครับอาจจะโชว์ skill ให้เพื่อนๆดูไม่ได้เพราะเขาติดยั่วยุนะครับแล้วก็ติดสถานะบ่อยมากๆตอนนี้เขาติดยั่วยุเป็นที่เรียบร้อยทำให้โชว์ skill ไม่ได้ oh my god โอเคแต่ไม่เป็นไรเอากิยูโชว์ไปก่อนละกันนะครับก็เหมือนเป็นการไม่ได้โชว์ skill หรอกเหมือนมาโชว์ว่าตัวละครตัวนี้ถึกนะอย่าลืมมาเล่นกันอะไรประมาณนั้น <laughs> แต่ damage เขาแรงอยู่ครับผมติดคีที่ 45,000 เลยครับผมโอ้โหถือว่าสนใจอยู่แต่โอ้โหกิยูตีแบบแย่งซีนมากๆเลยเป็นแสนเลยนะครับแล้วก็ skill ใหม่อีกรอบนึงให้กิบยูโอ้โห stun ไปแล้วเซนิสึได้ skill มาสับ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 เราครับผมแต่ไม่เข้าผมติดโล่โอ้โหเป็นไงคืออย่างน้อยครับผมก็ยังดีครับผมที่เอาซานิมินะครับมาแบ่งเบานะครับผมเรื่อง damage ให้กับคิวจูโร่หน่อยละกันนะฮะ <laughs> โอเคเลยแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้โชว์เดี๋ยวเราต้องโยกตัวละครซานิมิไปยืนหลังหน่อยละกันในตาหน้าละกันนะครับผมตานี้อาจจะไม่ได้โชว์ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับมาแล้วผมซานิมิจะได้โชว์แล้วครับผมตอนนี้ขอโชว์หน่อยตอนนี้แจก buff ให้ตัวเองเยอะมากแต่ยังไม่ได้โชว์ฟัดพายุไป1ทีนะผมติดคีด้วย1ทีแล้วก็ฟันธรรมดาไป 82,000 ครั้งก็ 160,000นะครับผมแบบจุกๆรวมถึงเพิ่มป้องกันให้กับตัวเองด้วยแล้วก็จบเกมนะครับผมซึ่งตอนนี้ซานิมิไม่ได้ทำการใช้อัน skill เลยนะผมใช้ skill แค่ท่าเดียวเองยังไม่ใช่ท่าไม่ตายเลยนะครับผม เศร้าใจนะครับ damage น่าจะอยู่ประมาณล้านกว่านะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอแถมให้อีกสักตาแล้วกันนะครับเจออันดับ9หน่อยแล้วกันนะครับให้ซานิมิได้โชว์พลังของเขาที่แท้จริงหน่อยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะน้อยใจเอานะผมซานิมิได้ skill สับสับสับไปก่อนติดโล่เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ตีอีกรอบนึงติดโล่เหรอตอนนี้ได้ทำการล้างโล่ฝ่ายตรงข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็แฉก debuff บนหัวเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าดูไม่ชัดดูตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะนี่กดตรงนี้เลยครับผมโอ้โหแจก debuff เต็มหัวฝ่ายตรงข้ามไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะแตกหรือพายุต่างๆครับโอ้โหเกือบหายเอาตรงๆเลยนะครับมาเราจะได้ทั้ง skill อีกรอบนึงครับผมเรารอติดตามดูเลยว่ามันจะแรงแค่ไหนครับผมท่าไม้ตายของเขาแต่ไม่รู้กิยูจะมาแย่งซีนหรือเปล่าครับผมมา skill เป็นที่เรียบร้อยสำหรับกิยูว่าผมท่าไม้ตายครับสุดยอดของเขาช็อตนี้ปับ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 ยังไม่ค่อยเข้าไหร่พอแล้วไม่ต้องเอาอีกโอเคยังอีกรอบนึงไม่เป็นไรสับนี้ให้สับนี้อะไรล่ะทางนี้ปับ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 โอเคมาซานิมิ บ้าคลั่งครับผมช็อตบ้าคลั่งตึกๆโอ้โหคีรานาวทุกคนแล้วขออีกรอบนึงคีรานาวอีกรอบไหมปับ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 แรงครับผมเกือบหายอีกรอบนึงโอ้โห3รอบติดโอ้โหโคตรโกงมาดิโอ้โหแล้วก็สับอีกรอบนึงโอ้โหฝ่ายตรงข้ามเกือบหายนะครับผมโคตรมันตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมันนะครับโอ้โห skill อย่างมันเลยทุกคนแม่งโคตรเดือดนะฮะสุดยอดไปเลยนะครับน่าจะจบเกมแล้วนะครับผมโอเคซานิมิก็ MVP อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า ulti ที3รอบติดนะครับผมไหนๆก็ได้โชว์แล้วก็ขอหน่อยละกัน damage ไปอยู่ที่2.6 ล้านเลยนะทุกคนนะโอ้โหจุกๆนะครับซึ่งทำไมเหตุผลนะครับถึงเขา skill ได้บ่อยนะครับน่าจะเป็นเพราะ skill ท่าไม้ตายของเขานะครับเหมือนเขาเก็บสถานะ buff มาเยอะเท่าไหร่นะครับผมเขาจะปล่อยใส่คืนไปฝ่ายตรงข้ามนะครับผมก็ทำให้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะผมเลยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยละกันนะครับ damage ก็ถือว่าหนุกเหมือนกันนะครับผมถ้าพูดตรงๆเลยโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมน่าจะหนุกพอสมควรสำหรับซานิมิเลยปั้น1เดือนสำหรับ10นาทีและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอยากดูตัวละครอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่ผมขอ spoil เลยละกันนะครับตัวละครตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นตัวละครที่อยู่ในช่างตีเหล็กแน่นอนช่างตีดาบสิแล้วเจอกันแน่นอนครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.